อานิสงส์ของทานที่ พระองค์ไล่ลำดับไปนะ เริ่มตั้งแต่การที่คนให้ทานด้วยของที่เศร้าหมองเพราะเขามีแค่นั้น พระเจ้า ก็เปรียบเทียบว่า ทานจะเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามนะแต่ถ้าให้โดยความเคารพให้ด้วยความศรัทธานั้นนะ ดีกว่า แล้วก็จากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ไล่ลำดับไปว่าสมัยที่พระองค์เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะเนี่ยพระองค์ก็ รวยมากแจกถาดเงินถาดทองกับคนเป็นหมื่นๆเลยนะ แต่ก็บอกว่าไม่มีทักขิเนยบุคคลมาเป็นผู้รับทานนะสู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวยังไม่ได้ <coughs> แล้วก็ไล่ลำดับไปว่า น้ำหนักเนี่ยมีอะไรบ้างนะโสดาบัน100นะก็สู้ให้กับสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้นะไปจนถึงให้ทานในพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประมุขไปจนถึงการ รักษาศีลนะการถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะการที่เจริญเมตตาแล้วไปจนถึงการเห็นอนิจจังนะ เดี๋ยวจะ อ่านให้ฟังคร่าวๆตรงนี้นะ อนาถบิณฑิกะ นะข้าบดีเนี่ยอนาถบิณฑิกะพวกเรา คงเคยได้ยินกันเป็น เศรษฐีใหญ่นะ พระศาสดาก็ถามว่าดูก่อนข้าบดีในตระกูลของท่าน ยังให้ทานอยู่บ้างหรือหนอนะ เนี่ย คือคนรวยก็ไม่ใช่ว่าจะให้ทานนะ คนรวยมีความตระหนี่ก็มีนะ นั้นตระกูลของข้าบดี อนาถบิณฑิกะตัวอนาถาเนี่ยให้เยอะแต่ ญาติพี่น้องนะไม่ให้นะ อนาถาบอกว่านะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในตระกูลของข้าพระองค์นั้นยังให้ทานอยู่แต่ทานนั้นเป็นของเศร้าหมองเป็นปลายข้าวมีน้ำผักดองเป็นที่สอง ให้ปลายข้าวกับน้ำผักดองนะ พระศาสดาก็บอกดูก่อนข้าบดี คนให้ทานอันเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามแต่ให้ทานนั้นโดยไม่เคารพ ไม่ทำความนอบน้อมให้ไม่ให้ด้วยมือของตน ให้ของที่เหลือไม่เชื่อกรรม และผลของกรรม แล้วให้ทาน ทานนั้นๆย่อมบังเกิดผลในตระกูลใดๆในตระกูลนั้น คือจิตของผู้ให้ทานย่อมไม่น้อมไปเพื่อการบริโภคอาหารอย่างดี ย่อมไม่น้อมไปเพื่อการบริโภคผ้าอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อการ บริโภคยานอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อ การบริโภคกามคุณอย่างดี แม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรภรรยาทาสคนใช้คนทำงาน ก็ไม่เชื่อฟังไม่เงี่ยหูฟังส่งจิตไปที่อื่นเสีย ข้อนั้นเพราะเหตุใด ทั้งนี้เป็นเพราะผลแห่งกรรมที่ตนกระทำโดยไม่เคารพ อันนี้ก็เปรียบเทียบกับทานที่เศร้าหมองแล้วทำโดยไม่เคารพนะ ต่อไปพระองค์บอกว่าดูก่อนคหบดี บุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือปราณีตก็ตามแต่ให้ทานนั้นโดยเคารพ ทำความนอบน้อมให้ ให้ด้วยมือของตน ให้ของที่ไม่เหลือเชื่อกรรม และผลของกรรมให้ทาน ทานนั้นๆบังเกิดผลในตระกูลใด ตระกูลนั้นๆ จิตของผู้ให้ทานย่อมน้อมไปเพื่อการบริโภคอาหารอย่างดี ย่อมน้อมไปเพื่อการบริโภคผ้าอย่างดี ย่อมน้อมไปเพื่อการบริโภคยานอย่างดี ย่อมน้อมไปเพื่อการบริโภคกามคุณห้าอย่างดี แม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรภรรยาทาสคนใช้คนทำงาน ก็เชื่อฟังดีเงี่ยหูฟังไม่ส่งจิตไปที่อื่น ข้อนั้นเพราะเหตุใด ทั้งนี้เป็นเพราะผลของกรรมที่ตนกระทำโดยเคารพ ดังนั้นทานถึงแม้จะเศร้าหมองหรือปราณีตแต่ถ้าเขาให้โดยเคารพโดยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนนะ ไม่ให้ของที่เป็นเดนคือ นะ ในนี้จะใช้คำว่าเดนบ้างอีกอันก็ให้ไม่ให้ของที่เหลือเชื่อกรรมและผลของกรรมให้ทานอันเนี้ย อานิสงส์ที่เราไม่ค่อยเคยทราบก็คือจะทำให้ บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรคนใช้เนี่ยเชื่อฟังคำสั่งของเราเวลาเราพูดอะไรเนี่ยเขาจะเชื่อฟัง เขาจะไม่ส่งจิตไปที่อื่น นะเขาจะตั้งใจฟัง คำพูดคำบอกคำสั่งของเรานะ อันนี้เป็นผลของกรรมที่เขากระทำโดยความเคารพ เราก็จะเห็นว่าทานจะเศร้าหมองหรือจะประณีตก็ตามต้อง ให้ทานโดยเคารพโดยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตนไม่ให้ของที่เป็นเดนแล้วก็เชื่อผลของกรรม นะนี่เป็น องคุณของการให้ทานของคนดีนะ แล้วพระองค์ก็ยกต่อว่าดูก่อนคบดี เรื่องเคยมีมาแล้วพราหมณ์ชื่อเวลามะนะ พราหมณ์นั้นได้ให้ทานเป็นมหาทานอย่างนี้คือ ให้ถาดทองเต็มไปด้วยรูปิยะ 84,000 ถาด นะ ถาดเงินถาดทองถาดสำริดนะให้ช้างนะให้รถ ให้แม่โค นะ เยอะมากเลยนะ นี่ก็บรรยายไปนะ ดูก่อนคบดีนะ ก็ท่านพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้นผู้อื่นไม่ใช่เวลามะพราหมณ์ ผู้ที่ให้ทาน เป็นมหาทานนั้นดูก่อนคบดีท่านไม่ควรเห็นอย่างนั้นสมัยนั้นเราเป็นเวลามะพราหมณ์เราได้ให้ทานนั้นเป็นมหาทาน นะ ก็ในทานนั้นไม่มีใครเป็นทักขิเนยบุคคล นะใครใครไม่ชำระทักขิณาให้หมดจด นะ นั้นทานที่ให้กับคนเยอะแยะมากมายเลยแต่นั้นไม่มีทักขิเนยบุคคลเป็นผู้รับทานเลยนะ พระองค์เลยบอกว่าดูก่อนคหบดี ทานที่บุคคลเชื้อเชิญท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียว บริโภคมีผลมากกว่าทานที่เวลามะให้แล้ว นะ การที่เราให้กับ ผู้ที่มี ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิก็คือโสดาบันนะ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นอีกชื่อหนึ่งของโสดาบันผู้เดียวบริโภคเนี่ย มีอานิสงส์มากกว่าการที่ให้กับคนนะ เป็นจำนวนมากขนาดนั้นนะ ทานที่บุคคลเชื้อเชิญ ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐินะผู้เดียวบริโภคนะ มีผลมากกว่าทานที่เวลามะ ให้แล้ว ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยท่านบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญ ให้ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภค ถ้าให้กับ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยคือโสดาบันร้อย ก็มีผลมากกว่าให้กับโสดาบันรูปเดียว นะ ดังนั้นภายใต้อานิสงส์เท่ากันถ้าปริมาณมากกว่าก็เท่ากับได้อานิสงส์มากกว่า ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญ <coughs> ให้ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยท่านบริโภค ให้ทานกับสกทาคามี รูปเดียวมีผลมากกว่าให้ทาน กับผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยรูปบริโภคนะ นี่ ก็แสดงว่าเรื่องคุณธรรมมีผลต่ออานิสงส์ตรงนี้นะนั้นสกทาคามีหนึ่งเท่ากับโสดาบันร้อยนะ และพระองค์ก็ไล่ลำดับไปจนถึง พระอรหันต์นะ ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีร้อยท่านบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภค ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้อนาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีร้อยท่านบริโภค ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้อนาคามีร้อยท่านบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญอนาคามีผู้เดียวบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้อรหันต์ผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้อนาคามีร้อยท่านบริโภค ทานที่บุคคลถวายอรหันต์ร้อยท่านบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้อรหันต์รูปเดียวบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพระพุทธเจ้ารูปเดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้อรหันต์ร้อยรูปบริโภค พอถึงพระอรหันต์ ร้อยรูปพระปัจเจกรูปเดียวมีผลมากกว่านะ ทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยรูปบริโภค ให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวบริโภค ทานที่บุคคลถวายให้อรหันตสัมมาสัมพุทธะบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้า100 รูปบริโภค ถ้าให้ทานกับสัมมาสัมพุทธะ รูปเดียวมีผลมากกว่าให้กับพระปัจเจก100 รูป นะ ทานที่บุคคลให้ถวายให้กับภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค นะ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้อรหันตสัมมาสัมพุทธะบริโภค เมื่อเปรียบเทียบกับสัมมาสัมพุทธะเนี่ยถ้าให้กับสงฆ์ ที่มีสัมมาสัมพุทธะเป็นประธานมีอานิสงส์มากกว่าการให้กับสัมมาสัมพุทธะผู้เดียว นะ ตรงนี้ การที่บุคคลสร้างวิหาร ถวายสงฆ์ผู้มาจากจตุรทิศ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค เมื่อถวายทานมาจนถึง ให้กับสงฆ์ที่มีพระเจ้าเป็นประธาน ขยับขึ้นไปก็คือการสร้างวิหารเพื่อให้สงฆ์ที่มาในทิศทั้งสี่ นะได้อาศัยเนี่ยมีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานในสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุข นะ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างวิหารทานนะ วิหารถวายสงฆ์อันมาจากจตุรทิศ แต่ขยับสูงไปกว่านั้นคือการที่เราเนี่ยมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีอานิสงส์มากกว่าการ สร้างวิหารถวายสงฆ์ที่มาในทิศทั้งสี่อีกนะ ขยับขึ้นไปเป็นอะไร การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบท นะคืองดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทาน สมาทานศีลห้าเนี่ย นะ จะมีอานิสงส์มากกว่า การที่นะ เขาได้ มีจิตเลื่อมใสนะ การดื่มสุราเมรัยอันเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทนะมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ เลื่อมใสแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติคือรักษาศีลจะมีอานิสงส์มากกว่าการที่แค่เลื่อมใสเฉยๆนะ การที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมมีผลมากกว่าการที่บุคคล มีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบท นะ ขยับขึ้นมาคือมาเจริญทำสมาธิโดยใช้การเจริญเมตตาจิตแม้ชั่วเวลาสูดดมของหอม เราสูดดมของหอมนิดหนึ่งช่วงเวลาสั้นๆนะมีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลห้าอีก นะ ดูก่อนข้าบดี นะ และการที่บุคคลเจริญอนิจจสัญญาแม้เพียงเวลาลัดนิ้วมือ มีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอม ขยับสูงขึ้นไปอีกนะเจริญ อนิจจสัญญา เห็นความไม่เที่ยงนะสัญญาในความไม่เที่ยงแม้ขณะไหนชั่วลัดนิ้วมือนิ้วมืองอเข้ามา สูตรของหอมมันนานกว่านะ <laughs> ลัดนิ้วมือยังน้อยกว่าอีกนิดเดียว นะ ยังมีนิสงส์มากกว่าการเจริญเมตตาชั่วสูดดมของหอมนะ ดังนั้นเรื่องอนิจจังนี่สำคัญมากนะการเห็นอนิจจังการเจริญอนิจจสัญญานะ นี่อานิสงส์ไล่ลำดับกันไปอย่างนี้ นะ ก็ฝากบอกกันอีกครั้งหนึ่ง กันลืมนะอันนี้ก็เคย บอกกันไปหลายครั้งอยู่นะ